สวัสดีครับพี่น้อง เลาะอีหลีแชนแนลพามาจุจ้วดลาบติดแอร์เมืองอุบล ตลาดโต้รุ่งบิ๊กซี หรือว่าอุบลสแควร์ แชมป์ลาบโลก เพิ่นเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลเฮาไปแข่งเฮ็ดลาบอยู่สกลนคร งานประกวดกระบือแห่งชาติหว่างเดือนกุมภาหว่างหั้นนี่ครับ นี่ครับ ดาบอภัย อ้ายลาวเป็นตำรวจทางหลวงนะครับ อ้ายชายเฮาเท่คือหยังนี่ครับ ยกนิ้ว ห้องครัวเพิ่นติดแอร์ เพราะว่านอกจากพ่อครัวสิอารมณ์ดีแล้ว ก็ยังเก็บเนื้อคุณภาพดีนำ แมงมี่แมงวันบ่มีสิทธิ์เข้ามาได้แม้แต่ตัวเดียวนี่ เนื้อห้อยอ่อนตัวเต้นอยู่นี่ งามๆ เลย ห้องแอร์ผมก็ได้รับอนุญาตให้เข้ามาถ่ายได้เลย อยู่ในห้องครัวเพิ่นนี่ นี่เครื่องปอกเครื่องปรุงมีครบเบิด ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในห้องแอร์นี่ละ คุณภาพดีแน่นอนละ บ่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือว่าเนื้อ สมกับเพิ่นได้รางวัลชนะเลิศที่ 1 มาเบิ่งครับ นี่ผู้เพิ่นพามา น้าโจเรซซิ่งอุบลนี่ เพิ่นว่าอยากพาไอ้หนุ่มนี่มาชิมเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นมาเรื่อยนะ น้าโจกับทีมงานเพิ่นนี่ต้มสุกไปเปื่อย ลาบสุกจานพูนๆ เนื้อแดดเดียวบอกเลยว่าทีเด็ดอีหลี ร้านนี้ผมกินกับข้าวนี่ละ ซอยจุ๊นี่ อู้ เนื้องามอีหลี น้าโจปั้นเข้าคำใหญ่ๆ เบิ่งลาวสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ นี่เบิ่งบ่าวโจลาวกำลังบอกว่าทีเด็ดอีหลีนะครับ จ้ำแจ่วขมปึ๊บ ตบเข้าไปอีกว่าแม่นสีเข้า เอ้า แค้นซะเนาะบาดนี้ แค้นซะเนาะ เฮ็ดจั่งใดต่อ หลังจากคำใหญ่ๆ เข้าไปแล้ว เฮ็ดจั่งใด ซดซั่นแล้วครับ ซดต้มฮ้อนๆ บาดนี้ ลองคอลงไป อ้า แล้วว่าจุ๊บ ทีเด็ดอีหลี เอ้า มาเบิ่ง ไอ้เสื้อเขียว คำแรกเป็นตับหวานซั่นแล้ว จ้ำแจ่วขมเข้าไป หยำ เอ้า บักพริกหน่วย กัดเข้าไป ทำท่าบ่เผ็ดอีกครับ ทำทรงบ่เผ็ด กระเทียมหัวใหญ่ๆ หยำเข้าไปอีก สิเพิ่มประสิทธิภาพ อิหยังก็ว่ากันไป เอ้า เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาคือบ่เผ็ด บักพริกไสสิบ่เผ็ดเนาะ จริงๆ ก็เผ็ดแล้วล่ะนั่น เก็บอาการทำทรง ซดน้ำต้มเข้าไปฮ้อนๆ เทิงฮ้อน เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ ไปเปื่อยครับเนี่ย เครื่องนอกเครื่องใน พุ้นเฮ็ดสีหน้าสีตา ฮ้อนคักเผ็ดคักแล้วล่ะ แต่ว่าออกอาการบ่ได้เด้ ลาบสุก ลาบสุก จานใหญ่ๆ นี่พูนๆ แซ่บอีหลี จุจวด นี่ดาบอภัยครับ เพิ่นก็มานั่งกับลูกค้าแบบเป็นกันเองนี่ ลูกอีทมาแต่เดช หนูเนยจั่งซี้ ลูกค้าประจำกับหมู่พวกเพิ่น ก็เป็นใบประกาศเกียรติคุณของจังหวัดเฮา เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวแทนจังหวัดเฮาไปแข่งได้ที่ 1 นะครับ ห้องครัวเพิ่น เนื้องามๆ จุจวด ลาบติดแอร์เมืองอุบลครับพี่น้อง